มาในหัวข้อการแก้อสมการพหุนามนะ ในกรณีจะเป็นยกกำลังสองนะ อ่ะ เกริ่นกันก่อน ปกติที่เราเรียนกันเนี่ย เราจะเรียนแบบพหุนามที่เป็นสมการใช่ไหม เช่น x กำลังสองลบ สอง x ลบสามเท่ากับศูนย์ อันนี้หาคำตอบได้ง่ายๆด้วยการแยกตัวประกอบ แล้วจับฝั่งขวาเป็นศูนย์ มันก็จะได้ออกมาเป็นอะไรอ่ะ ต้องเป็นเลขที่เป็นสองวงเล็บคูณกันอ่ะ ตัวแรกก็จะได้มาเป็น x กับ x อีกตัวหนึ่งล่ะ เลขอะไรคูณกันได้สาม รวมกันได้สอง ก็ต้องเป็นสามกับหนึ่งแบบนี้ อ่ะ คราวนี้ก็ต้องดูว่ารวมกันแล้วได้กลายเป็นเลขสอง เครื่องหมายล่ะ เครื่องหมายก็ต้องเป็นลบที่ตัวเลขมาก บวกที่เป็นตัวเลขน้อยแบบนี้ เออ เช็คพจน์กลางได้ลบ สาม x เช็คพจน์ไกลได้ x เดียว รวมกันได้ลบ สอง x เออ ถูก คราวนี้ x ก็เลยได้กลายเป็นสาม แล้วก็ลบหนึ่งแบบนี้ นี่คือเบสิกการหาคำตอบของสมการพหุนาม ยกกำลังสอง อ่ะ แต่คราวนี้แก้อสมการพหุนามกำลังสองบ้าง คล้ายๆกัน หลักการก็คือ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันดับแรกเนี่ย เราต้องมา set up กันก่อนว่า ต้องทำให้ฝั่งขวา ไอ้ตัว x กำลังสองเนี่ยเป็นบวก แล้วก็ทำให้ฝั่งขวาเนี่ยเป็นศูนย์ หลังจากนั้นทำไงต่อล่ะ ก็คล้ายๆเรื่องสมการก็คือแยกตัวประกอบ ก็เลยแยกมาได้เป็นตัวเดิมเลยนะ ด้านซ้ายแยกมาได้เป็น x ลบสามคูณกับ x บวกหนึ่งแบบนี้ เครื่องหมายเมื่อกี้เป็นที่เราเห็นเป็นเครื่องหมายมากกว่าก็ใส่ตามมาเลย เออ อ่า นี่แหละ เห็นไหม จะเห็นว่ามันจะแยกตัวประกอบคล้ายกันเลย ด้านซ้ายแยกตัวประกอบ ด้านขวาก็ต้องทำให้เป็นศูนย์ เพียงแต่แตกต่างกันตรงเครื่องหมายแค่นั้นเอง อ่ะ คราวนี้เราจะมาดูกันว่าหลังจากนี้จะทำไง อ้าว ด้วยความที่อสมการ ครูถามหน่อย คำตอบมันมีเยอะไหม เยอะมาก มันอาจจะมีล้านคำตอบเลยก็ได้ เพราะฉะนั้น <coughs> ด้วยความที่เราไม่รู้ว่ามีกี่ตัว เราก็เลยต้องวาดเส้นจำนวนนะ เราจะวาดเส้นจำนวนออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราจะเอาคำตอบที่กลับเครื่องหมายเนี่ยมาใส่ จากบวกหนึ่งกลับเครื่องหมาย จากบวกหนึ่งกลายเป็นลบหนึ่ง จากลบสามกลับเครื่องหมายกลายเป็นบวกสามแบบนี้ หลังจากนั้นกติกาของเรื่องอสมการ ให้ใส่ด้านขวาเป็นบวก สลับกันไปเป็นลบ แล้วก็สลับด้านซ้ายเป็นบวกแบบนี้ นี่คือกติกา หลังจากนั้นเราจะมาดูเครื่องหมาย ถ้าเครื่องหมายนี้ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับให้ใส่เป็นโปร่ง แต่ถ้ามีให้ใส่เป็นเครื่องหมายทึบแบบนี้ แต่ข้อนี้มันเป็นโปร่ง มันเป็นเครื่องหมายมากกว่าที่ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับ ก็เลยใส่โปร่งแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะมาดูความหมาย ถ้ามันเป็นเครื่องหมายมากกว่าเนี่ย คำว่ามากกว่ามันให้ความรู้สึกว่าเลขเยอะเนาะ เป็นบวกบวกอ่ะ ก็ให้ ลากเส้นไปหาพื้นที่ที่เป็นบวกแบบนี้นี่เป็นด้านนี้เป็นบวกก็ลากไปเป็นบวกแบบนี้อ่าก็จะได้ออกมาแล้วนี่คือเซตคำตอบถึงได้บอกว่าเราต้องเรียนเซตก่อนที่จะมาเรียนเรื่องจำนวนจริง ก็จะได้ออกมาเป็น เซตคำตอบเท่าไหร่ อ่ะเราเรียนเรื่องเซตมาแล้วเราก็เอามาตอบเป็นหนึ่งบรรทัดเลยนี่ก็เริ่มคำตอบตั้งแต่ลบ infinity ไปจนถึงลบหนึ่ง union กับ เปิดสามไปจนถึง infinity แบบนี้โอเคนี่แหละ จริงๆแล้วไอ้ที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยเป็นคำตอบของข้อที่หนึ่งนะอ่ะ เริ่มเลย ข้อนี้ก็เลยตอบ อ่ะเดี๋ยวเอาคำตอบข้อนี้ไป ไปตอบเป็นโจทย์ข้อแรกนะ โอเคแบบนี้ อ้าวสรุป มีอยู่สี่หลักการเวลาที่เราเจอ พวกตัวแปรยกกำลังสองกำลังหนึ่งแล้วก็ตัวเลขเนี่ยให้แยกตัวประกอบก่อน โดย พยายามทำให้ด้านหน้า x เนี่ยห้ามเป็นลบ ทำให้เป็นบวกไปซะมันจะได้ง่ายโอเคหลังจากนั้นขั้นที่หนึ่งให้แยกตัวประกอบให้เป็นสองวงเล็บคูณกัน ถ้าเป็นยกกำลังสองก็มีสองวงเล็บยกกำลังสามก็มีสามวงเล็บ แล้วก็ทำให้ฝั่งขวาเนี่ยเป็นศูนย์เออหลังจากนั้นเอามาเขียนเป็นเส้นจำนวนนี่ไง step นี้เอามาเขียนเป็นเส้นจำนวนหลังจากนั้นให้ใส่เครื่องหมาย บวกลบบวกจากด้านขวานะสลับกันไป แล้วถ้ามีเครื่องหมาย step สี่ถ้ามีเครื่องหมาย มากกว่าหรือมากกว่าเท่ากับให้เอาช่วงที่เป็นเครื่องหมายบวกแต่ถ้าเป็นน้อยกว่า น้อยกว่าเท่ากับเนี่ยเอาช่วงที่เป็นเครื่องหมายลบแบบนี้อ่ะมา ลองมาดูโจทย์ ข้อนี้กัน ข้อนี้โชคดีแหละเขาแยกตัวประกอบออกมาให้แล้ว เป็นสองวงเล็บคูณกันอ่ะงั้นเอามาวาดเป็นเส้นจำนวนเลย วาดไป คำตอบมันมีเยอะมากอ่ะอ่ะ วงเล็บแรกกลับเครื่องหมายจากบวกสองเป็นลบสอง วงเล็บขวาจากลบห้ากลับเครื่องหมาย <coughs> กลายเป็นบวกห้าแบบนี้ step ต่อมาให้ใส่เครื่องหมายเลยใส่บวกลบบวกแบบนี้หลังจากนั้นไปโฟกัสที่เครื่องหมายเครื่องหมายน้อยกว่าให้เอาที่ ช่วงที่เป็นลบและคราวนี้ต้องใส่ทึบหรือโปร่งดูที่ไหน ดูที่มีเครื่องหมายเท่ากับหรือเปล่าอ่ะนี่มีไหม ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับหนึ่งงั้นก็ใส่เป็นโปร่งไว้แบบนี้เลยอ้าวนี่แหละ แล้วเราก็เลือกเลยช่วงที่เป็นลบ ใส่โยงป้าบเข้าไปแบบนี้เออ สุดท้ายได้คำตอบเป็นอะไร อ่ะเรียนเรื่องเซตมาแล้วทบทวนดิ ก็จะได้คำตอบเป็น ลบสอง ไปจนถึง เปิดห้าแบบนี้ตอบมา ชิวๆเมื่อกี้เป็นสองวงเล็บคราวนี้มีสามวงเล็บบ้างล่ะอ้าวก็ทำเหมือนเดิมแหละ เพียงแต่ที่มาของมันเนี่ยเมื่อกี้มัน สองวงเล็บใช่ไหมมันก็คือการยกกำลังสอง แต่นี่มีสามวงเล็บก็คือ x ยกกำลังสามแต่ก็ทำหลักการเหมือนเดิมด้วยความที่โจทย์ใจดี ให้ด้านซ้ายเนี่ยมาเป็นวงเล็บสามวงเล็บคูณกันและด้านขวาก็เป็นศูนย์ยังเป็นแล้วงั้นจัดการหาคำตอบได้เลยเอามาสเก็ตภาพได้เลยอ่าวาดไป เส้นแนวนอนแบบนี้ แล้วก็ใส่ เตรียมพื้นที่ใส่วงใส่ตัวเลขไปเลยอ่าเริ่มจากเลขที่ติดลบก่อน แล้วก็ไปโฟกัสไอ้บวกสองกับบวกสามเพราะเราต้องกลับเครื่องหมายนี่ ให้เริ่มที่บวกสามก่อนละกันกลับเครื่องหมายบวกสามกลายเป็นลบสาม ต่อไปบวกสองบ้างกลับเครื่องหมายบวกสองกลายเป็นลบสองแบบนี้อ่าและสุดท้าย กลับเครื่องหมายจากลบสี่กลายเป็นสี่แบบนี้อ้าวพอลงเสร็จทำไง ด้านหน้า x เป็นบวกทุกตัวแล้วให้ใส่เครื่องหมายบวกไปด้านขวาก่อน สลับกับลบแล้วก็ไปบวกสลับกับลบแบบนี้อ้าว คราวนี้เราก็มา วางว่าจะวางจุดทึบหรือจุดโปร่งดี นี่ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับเลยงั้นต้องเป็นเครื่องหมาย โปร่งขาวๆแบบนี้ไว้อ้าวคราวนี้ก็มาเลือกช่วง สัญลักษณ์ถ้าอ่านจากซ้ายไปขวาเนี่ยมันคือสัญลักษณ์มากกว่าก็คือด้านซ้ายมากกว่าด้านขวาคำว่ามากกว่าก็โยงไปที่ เครื่องหมายบวกแบบนี้ <coughs> โอเค เห็นไหมมากกว่าจะโฟกัสที่พื้นที่ที่เป็นบวกอ่ะอันนี้ก็ตอบเลย แปลงภาพให้กลายเป็นหนึ่งบรรทัดเลยกลายเป็น ลบสามไปจนถึงเปิดลบสอง แล้วมันก็ขาดใช่ไหมการที่ขาดเราต้องเชื่อมด้วยสัญลักษณ์รวมหรือ union ใส่ union ไปอ่ะฝั่งขวายังมี ก็คือ สี่ไปจนถึง infinity แบบนี้ตอบเออนี่แหละ หน้านี้ก็คือหลักการแก้อสมการที่เป็นยกกำลังสองถ้ายกกำลังสองเราก็แยกออกมาเป็นสองวงเล็บคูณกันได้ออกมา เป็นสองวงเล็บแต่ถ้ายกกำลังสามเช่น x กำลังสามบวก สอง x กำลังสองเนี่ยมากกว่าเท่ากับศูนย์เนี่ยเราก็แยกออกมาเป็นสามวงเล็บ แล้วก็ได้ออกมาเป็นเซตคำตอบแบบนี้อ่านี่แหละไปทบทวนหลักการแล้วก็ทำโจทย์ให้หลากหลายนะครับ